รับอะไรดีคะ ของสวนค่ะ ขอบคุณค่ะ ทุกวันทุกวันนางก็จะ ขายของในตลาดนัดทุกวันค่ะ นางก็จะขายในสิ่งที่มีนะคะ แล้วก็รับเขาบ้างค่ะ มีอะไรที่สวนก็เอาไปขายค่ะ ปลูกในสิ่งที่ที่อยากจะปลูกนะคะ แต่ได้ขายในสิ่งที่รอดนะคะ รอดอันไหนนางก็ขายอันนั้นค่ะ ไม่น่าเขียวฝ้ายค่ะ แก่จัดแล้วค่ะ ที่มีน้อยค่ะ จะปลูกอะไรก็ต้องใช้จอบใช้เสียมขุดค่ะ วันนี้ปลูกพริก จริงๆแล้วควรจะ เพาะใส่ถุงดำก่อนนะคะ ทีนี้นางใจร้อนค่ะ ก็ดึงออกมาปลูกเลยค่ะ เล็บมือนางกอนี้ เครือใหญ่ค่ะ ดก จึงใช้เป็นต้นพันธุ์ค่ะ เศษปลาหัวปลาค่ะ ของมาจากตลาด ใส่เลยค่ะ ลงมือปลูกเลยค่ะ